ชื่อภัทรพรโพเกตค่ะ ชื่อเล่นเบลค่ะ มาจากสมุทรสาครค่ะ ไม่มีหน้าอกเลยค่ะ ใส่เสื้ออะไรก็ไม่มั่นใจ โดนทักเยอะ แล้วก็ใส่เสื้ออะไรก็ไม่สวยค่ะ ดูจากเพจนะคะเลอลักษณ์แล้วก็รีวิวเยอะค่ะ แล้วก็สวย หลังทำตอนนี้ก็สยบทุกสายตาเลยค่ะ เดินไปทางไหนก็มีแต่คนมอง ใส่เสื้อผ้ามั่นใจขึ้น แล้วก็รู้สึกหลงรักหุ่นของตัวเองค่ะ ก่อนทำเลือกไป 400 CC ของยี่ห้อเมนเตอร์ สวยใหญ่ถูกใจมากเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีอาการเจ็บแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มเข้าที่แล้วค่ะ วันที่มาผ่าตัดไม่รู้สึกเจ็บค่ะ
Okay.
ตื่นมาก็มีนมเลย ที่เขาบอกว่าเจ็บเหมือน10ล้อทับไม่จริงเลยค่ะ จริงๆแล้วไม่เจ็บเลย ตื่นมาก็สวยเลยค่ะ คุณหมอดูแลดีมากค่ะ โรงพยาบาลก็บริการดีทุกอย่าง และที่สำคัญโรงพยาบาลเลอลักษณ์มีแพทย์วิสัญญี ดูแลตลอดการผ่าตัดมั่นใจเลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอน ใครที่ไม่กล้ามาทำนะคะ มาทำเลยค่ะ มีหน้าอกแล้วมั่นใจสวยถูกใจแน่นอนค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ